โอ้ยนี่แหละครับนี่แหละครับขุนไก่ไม้หนึ่งโอ้ยขวัญใจสาวสาวสาว5 นาฬิกากับ38 นาที และจุดรวมพลคนตี 5เอ้ยหัวลากตระกูลกอผ่านมาพอดี ก้องจักรินทร์อินทรประสาท Big Body Leader หนึ่งใน หัวลากตระกูลกอ นะครับ นี่คือ จุดพักจุดจอด จุดพักปอดจอดประจำจุดพักดื่มน้ำปัสสาวะ ของพี่น้องชาวตี 5คึกคักเหมือนเช่นเคย ไก่ไม้หนึ่ง ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเลย โอ้โห นางคว้านางคว้า เพียบเลย โอ้ย มีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะ โอ้ย ตุดเป็นตุดเลย มา สีสันจุดปอดจุดจอดจุดพักปอดจอดประจำจุดพักดื่มน้ำปัสสาวะในเช่นเคยเช่นเคยคึกคักคึกคักโอ้โห นี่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  เอาไปเลยดูแลกระทรวงคมนาคมเลยนะครับ กรมการขนส่งทางบกวันนี้ซ้ายขวามีรถสวนนะครับมีหมาข้างทางแล้วบริคนนี้นะครับเอาไปเลย CEO คมนาคม กรมการขนส่งทางบกนะ สุดยอดสุดยอด เหมือน โอ้คนนี้เราไม่เคยยอมแพ้นะครับ2 นิ้วหรือว่า2 ดอก จัดมาแล้วไปครับไป ปั่นกลับปั่นกลับ42แล้วนะครับไปไปตอนที่ 5ปั่นกลับครับ ไม่ใช่พ่อใหญ่ ช่างใหญ่ 5 นาฬิกากับ48 นาทีแล้วนะครับ นี่คือสีสันขากลับ ของพวกเราชาวตี 5คนรักปั่นคนรักสุขภาพ บรรดาขาแรงก็โห สปรินต์ เรียกว่า สร้างความเร็ว ตามแรงของตัวเองเลยนะครับเยี่ยมมากๆแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆปั่นทุกวันแกร่งทุกวัน สีสันขากลับนะครับ ต้องขอบคุณ คุณไกลไม้หนึ่งด้วยนะครับ ปั่นนำให้ในขามา ขากลับก็ปั่นนำให้ตอนขากลับ น้ำใจใสปิ้งยิงกว่าน้ำชีบ้านผมเลย สุดยอดมากๆ นี่คือสีสัน ช่วงขากลับปั่นกลับนะครับ Big Body Leader หัวหลักตระกูลกอ กล้องจักรินอินทรประสาท อ่ะ thank you ที่ทำมาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เยี่ยมมากๆ นี่คือสีสันปั่นกลับนะครับ ตอนปั่นกลับ เอา โอ้โห CEO กระทรวงคมนาคม หลุดแล้วหลุดแล้ว <laughs> สารภาพสิ้นแล้วว่าหมดนะครับ โอ้โห หลังจากเศรษฐาเรียกเข้าพบ เพื่อมอบ ตำแหน่งให้ เท่านั้นแหละครับ ตื่นเต้นดีใจจนนอนไม่หลับตอนนี้ออกมาปั่น ยามเช้ากับพวกเราชาวตี5หมดแรงขากลับ โอ้โห แม่แต่ว่า นะครับ เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะ <laughs> แม่ นะครับ มีพี่ อานนท์ เจ้าสัวใหญ่ แห่งค่าย เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ นะครับ ปั่นนำให้ สร้างสุขไปด้วยกัน ยาวๆยาวๆ ขากลับขากลับ thank you ที่ทำครับ thank you ที่ทำ เฮ้ย เฮ้ยหมาเห่ากลุ่มคนรอ เฮ้ย แม่ เกิดอะไรขึ้น ปกติไม่เห่านะ โอ้สงสัยเห่ารุ่นใหญ่ อ่ะ ไปครับไปขบวนก้นบ้วย เรียกว่า เหลืออยู่ ห้าหนุ่มชายฉกรรจ์ ตามตามตาม เอาละครับตอนนี้ แค่ขยับอันดับก็เปลี่ยน เจ้าสัวสถิตทวิตเตอร์ งานหลักคือเขา ขูดมะละกอ ให้กับภรรยา ตำส้มตำขาย งานรอง คือปั่นจักรยานออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ ตอนนี้ในแต่ละวัน ยกงานรองเอามาเป็นงานหลักก่อน แม่ สุดยอดสุดยอด ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วหลายๆอย่างทุกอย่างก็จะตามมาสุดยอดฮัลโหล เจอกันเจอกัน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ดีใจดีใจครับได้เจอกันอยู่ทุกวันที่มาปั่น เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆนี่คือบรรยากาศของเรา ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ เจอกันริมทางเจอกันริมอ่าง ดูแลสุขภาพสร้างสุขไปด้วยกันเยี่ยมมากๆสุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน นะครับ การออกกำลังกายในแต่ละวัน คือ เขาเรียกว่า เป็นภารกิจที่ต้อง ทำเพื่อดูแลสุขภาพ เพื่อเสริมสร้าง ภูมิต้านทานให้กับตัวเราเอง ไม่ต้องพึ่งวัคซีนของหมอแล้วครับ พึ่งตัวเราเองนี่แหละครับ นี่ ดูอย่างปูเปอร์ครับปูเปอร์ แข็งแรงแข็งโป๊กขึ้นมาทันทีหลังจาก หมกมานาน อ่ะ ตอนนี้ เป็นหัวลากจิตอาสาแล้ว สุดยอดปูเปอร์ คุณปู่ยอดกตัญญู สุดยอดสุดยอด เอาละครับขากลับขากลับ น้องฝนโปรยปลายมาแล้ว นี่คือขบวนกวนบวย ของคนรุ่นปู่ รุ่นปู่ออกปั่น แต่ดูทรงปั่นรุ่นปู่นี่ไม่ธรรมดา สุดยอด ชายวัย 67 ยังแจ๋ว สววัยทีน สุดยอดจริงๆวัดตะโปวัดตะโปฝนมาแล้ว 6:03 อ่ะช่วงนี้ยังบางๆบางๆได้อยู่ได้อยู่ มาครับปูเปอร์มา เอา <laughs> มาครับมา ไปแนบแล้วคุณไก่ไม้หนึ่งก็คิดว่าพวกเราจะตาม <laughs> ที่ไหนได้
อย่าฝัน
ตามไม่ไหวอย่าฝันว่าเราจะตามคิดผิดแล้วท่าน <laughs> โอ้โห นี่ครับบรรยากาศฝนโปรยปลายน้องฝนมาน้องฝนมาตอนขากลับ นะครับ คุณไก่ไม้หนึ่ง ปั่นนำให้ลิ้วเลยไม่ทันได้ดูหลังแล้วครับแต่ข้างหลังไม่ตามแล้วคิดลังเลอยู่ว่า จะตามดีหรือไม่ตามดีแต่คุณไก่ไม้หนึ่งไม่หันแล้วครับโอ้โหจำเอาจำเอา รีบกลับบ้านไปหอมแก้มภรรยายอดกตัญญูโอ้โหอันนี้คงยิ้มเป้ยปะแป้งรอ อยู่ที่บ้านแล้ว อ่ะ ฟิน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 วันนี้หลากหลายบรรยากาศ สีสัน วันสีส้ม นะครับ 6:09แล้วพวกเรา ปั่นจบวนมาครบรอบ ตรงปากซอยคอยรัก โค้งโรงฟักไข่แล้ว ไปแล้วกลับ 34 กิโลเมตรจากจุดรวมพลคนที่ 5หน้าร้านสุดใจ นะครับ ปั่นวันละนิดจิตแจ่มใส เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่รอนะครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับขอบคุณมาก
อาปากงาบ
<laughs> สารภาพแล้วนะครับสารภาพแล้ววันนี้ หลังจากที่เศรษฐา เรียกให้เข้าพบนะครับเพื่อมอบตำแหน่งให้ CEO กระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางบก นะครับ ตื่นเต้นดีใจจนนอนไม่หลับเลยวันนี้ออกปั่นเลย เรี่ยวแรงเลยถดถอยไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วสบายๆแล้วนะครับ เรียกว่ามีหมาข้างทางมีรถสวนมาในท่านนี้ให้ข้อมูลละเอียดยิบเลยนะครับเอาไปเลย CEO กระทรวง คมนาคมกรมการขนส่งทางบก 6:13แล้วปั่นกลับ เข้าบ้านแล้วโอ้โหเก็บรายละเอียดแม้กระทั่งในซอย นี่ครับนี่คือหัวลากปากซอย ส่วนทางหลักเขาเป็นผู้ตามนะครับหอบหับ <laughs> ส่วนทางรองนี่ก็โอ้โห ปั่นน้ำริ้วเลยนะครับ นี่เลยครับคุณปู่ยอดกตัญญู นะครับคุณปู่ของน้องเจปังแม่ สุดยอดสุดยอด นี่ชายผู้มากด้วยจิตพุทธะจิตเมตตา ต้องคุณปู่ของน้องเจปัง นะครับเยี่ยมมากๆเลย หัวลากปากซอย <laughs> นี่แหละครับในซอยเขาเป็นหัวหลัก <laughs> แต่ถ้าทางหลักแล้วเขาเป็นผู้ตาม
อย่างเดียว
<laughs> อาชีพหลักของเขาคือหมก <laughs> หมกเท่านั้นนะคือทางรอดของเรา <laughs> สุดยอดสุดยอด